ขอนั่งด้วยได้ไหม
ดู
สวยจังเลยอ่ะ
อยากได้ที่สุดอยากได้มาก แกจะเอานี้เหรอใช่ หืมกี่บาทอ่ะ
ร้านนี้เป็นพันเป็นหมื่นเลยนะเธอ
ถูกมากถูกจริงๆถูกที่สุด
ใบนี้ก็สวยนะเธอ
ต้องมี
นี่ตาไม่ซื้อกับพวกเราเหรอ
ไม่อะ เราจะเก็บตังค์ไว้ใช้วันต่อไป
1,500เองตา1,500ตาว่าไง
ไม่เอาอะ
อุ๊ยลืมไปบ้านแกจน นี่เธอเราขอยืมตังค์หน่อยสิ
โอเคเดี๋ยวเราโอนให้
เอาสัก5,000นะเธอ
5,000เลยเหรอ
ใช่
อืมได้ได้เดี๋ยวโอนให้
โอเคค่ะ
ดาวเงินที่แกยืมไปตอนนั้นเมื่อไหร่จะคืนอ่ะ
โอ๊ยถ้ามีก็จะคืนหรอก
นี่มันเป็นเดือนแล้วนะ โอ๊ยฉันหาอยู่
สุดท้ายแล้ว การที่เราอยู่ด้วยความพอเพียงและพอดี ไม่เกินตัว ก็ทำให้เรามีความสุขได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลปัญหาอะไร
อยู่อย่างพอเพียง ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ